คุยแป๊บเรื่องบอลวันนี้ครับจะไปวิเคราะห์วิจารณ์ศึกฟุตบอลรีโว่ไทยลีกสามคู่ที่ลงฟาดแข่งกันในวันนี้นะครับจะเป็นคู่ไหนกันบ้างเดี๋ยวเราจะไปติดตามกันในคลิปนี้กันเลยแต่ก่อนที่จะไปติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกันไว้ด้วยนะครับ โดยเกมคู่แรกครับเริ่มกันที่สุปราการซิตี้ครับจะเปิดบ้านพบกับโปลิสเทโร เอฟ ซี นะครับโดยความพร้อมทั้งสองทีมนะครับ เราจะไปเริ่มกันที่เจ้าถิ่นสมุทรปราการซิตี้นะครับเกมที่ผ่านมาก็ต้องถือว่า ทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับเมื่อแพ้ให้กับ สงขลา เอฟ ซี นะครับในการดวลจุดโทษ ของศึกบอลช้าง เอฟ เอ คัพนะครับทำให้ตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายไปโดยความพร้อมเกมนี้ครับพวกเขาจะไม่สามารถใช้งานของสรายุทธสมพิมพ์ครับกองหลังรวมไปถึงเจริญศักดิ์วงกรนะครับปีกตัวเก่งที่ยังคงมีการบาดเจ็บอยู่ส่วนชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์กองหน้ากัปตันทีมกลับมาประจำการในแนวรุกอีกครั้งส่วนขุมกำลังอื่นๆยังอยู่กันครบนะครับผู้รักษาประตูยังคงเป็นสุพนันท์บุรีรัตน์ขณะที่แนวรับนะครับก็ยังคงมีอลิซาลีโฟวิชเหมือนเดิมครับส่วนด้านกลางเควินอินเกรโซกับทางยูโตโอโนะครับจะประสานงานร่วมกันแนวรุกวางชวัฒน์ศรีนาวงศ์ซาเมโรซาในการไล่ล่าตะข่ายครับข้ามไปที่โปลิสเทโร เอฟ ซี นะครับของทางโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคเกมที่ผ่านมาบุกไปเอาชนะทรูแบงคอกยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในศึกโบช้าง เอฟ เอ ครับเกมนี้จะไม่มีสองแนวรับอย่างเฉลิมศักดิ์อัคคีครับรวมไปถึงชุมพลบัวงามที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบสี่ใบนะครับทำให้อาจจะต้องถอยเลซี่อัพโบครับลงมาเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟร่วมกับอินศักดิ์ฮองนี่และมีกรวิทย์นันวิเศษครับเป็นตัวสอดแทรกอีกคนส่วนขุมกำลังอื่นๆครับยังอยู่กันครบผู้รักษาประตูใช้สิทธวิชัยหทัยรัตนกุลเฝ้าเสาครับส่วนแดนกลางก็มีทั้งเรียวมัตสึบุระ รวมไปถึงกสิเดชศรีทาครับเป็นตัวสนับสนุนนะครับส่วนแนวรุกครับมีทั้งชานุกูลการินนะครับรวมไปถึงธีรเทพวิโนไทยและก็เลนโดปราลิสตาครับไล่ล่าตะข่ายความน่าจะเป็นของเกมนี้ครับต้องบอกว่าสมุทรปราการซิตี้ต้องการสามแต้มอย่างมากนะครับเพราะว่าพวกเขาหล่นไปอยู่ในโซนหนีตกชั้นแล้วนะครับแล้วก็ขุมกำลังของพวกเขาค่อนข้างที่สมบูรณ์เลยทีเดียวขณะที่โปลิสเทโร เอฟ ซี นะครับแม้ว่าจะขาดสองแนวรับ สำคัญอย่างเฉลิมศักดิ์อัคคีแล้วก็ชุมพลบัวงามแต่โดยรวมก็ถือว่าไม่ส่งผลกระทบสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ายังมีขุมกำลังอื่นๆที่พร้อมลงสนามช่วยทีมอยู่แล้วนะครับขณะที่ความมั่นใจต่างๆก็กำลังดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเชื่อว่าเกมนี้น่าจะออกรถออกชาติเหมือนเดิมนะครับแต่ยังเชื่อว่าโอกาสที่ทั้งสองทีมจะเก็บสามแต้มมีน้อยกันเหลือเกินนะครับเพราะว่าโอกาสเสมอมีสูงดังนั้นครับเกมนี้ผมขอเลือกชี้เป้าไปเชียร์ที่ทางโปลิสเทโร เอฟ ซี นะครับอย่างน้อยความเก๋าแล้วก็ความดุดันของพวกเขาน่าจะมีอย่างน้อยหนึ่งแต้มกลับบ้านครับวางไว้ที่โปลิสเทโร เอฟ ซี ได้ลุ้นกว่าครับ โดยเกมคู่ต่อมานะครับเราจะไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมคู่ระหว่างพีทีประจวบจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของลีโอเชียงรายยูไนเต็ดดูความพร้อมทั้งสองทีมไปเริ่มกันที่พีทีประจวบของโค้ชละอิสระศรีทโลนะครับเกมที่ผ่านมาแพ้สุพรรณบุรี เอฟ ซี หนึ่งสอง ทำให้ผลงานทุกรายการนะครับเข้าเกมหลังสุดพวกเขาไม่ชนะใครเลยครับ โดยความพร้อมในเกมนัดนี้ พีทีประจวบจะไม่สามารถใช้งานของอานันต์โอราโฮวัชครับเซนเตอร์ฮาล์ฟที่ติดโทษแบนรวมไปถึงปาติกไรเชลครับตัวรุกทีมชาติฟิลิปปินส์ที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับก็ต้องเช็คความฟิตก่อนนะครับว่าจะพร้อมลงสนามหรือเปล่าขณะที่กลุ่มผู้ลังอื่นๆยังอยู่กันครบนะครับแนวรับยังคงมีพี่น้องทิตาวีแล้วก็ทิตาธรอักษรศรีนะครับในการประสานงานร่วมกันส่วนแดนกลางครับก็มีประสิทธิ์จันทุมคอยเดินเกมนะครับส่วนสามแนวรุกวางตะอัวเฟเรล่าวิลเลนโมต้าแล้วก็ซุนนิซาอัดในการไล่ล่าตะข่ายครับ ข้ามไปที่ลีโอเชียงรายยูไนเต็ดของเอเวอร์สันเปเรราครับเกมที่ผ่านมาแพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ด หนึ่งสี่ ในศึกบอลถ้วยช้าง เอฟ เอ ครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับเกมนี้ได้รับข่าวดีเมื่อธนศักดิ์ศรีใสครับกองหลังจะกลับมาฟิตสมบูรณ์อีกครั้งนะครับส่วนนักเตะติดโทษแบนไม่มีก็ถือว่ากลุ่มกำลังของกวางซงมหาภัย อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลยนะครับแนวรับมีวสันต์โฮมแสนบิเดอร์เอนริเก้รวมไปถึงชิรพัฒน์ลีอ่อนนะครับเป็น key man สำคัญส่วนแดนกลางก็มีทั้งโกไฮคาโตะครับกองกลางญี่ปุ่นประสานงานร่วมกับพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลแล้วก็ศิวกรเตียตระกูลส่วนแนวรุกครับวางเกตเทอร์สันแล้วก็ศิโรจน์ฉัตรทองในการไล่ล่าตะข่ายโดยมีฟิลิเป้อโมริมเป็นตัวสอดแทรกอีกทีนะครับ ความน่าจะเป็นของเกมนี้ครับต้องบอกว่าทางพีทีประจวบทำผลงานได้ไม่ดีแล้วก็ฟอร์มการเล่นถือว่าแย่มากๆเลยนะครับแถมต้องขาดอาดันโอราฮวัชกองหลังคนสำคัญอีกทำให้แนวรับที่มีปัญหาอยู่แล้วน่าจะมีปัญหาเพิ่มขึ้นนะครับส่วนลีโอเชียงรายเกมที่ผ่านมาพวกเขาแพ้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแต่ว่าโดยรวมฟอร์มการเล่นของพวกเขาก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับโดยเฉพาะฟอร์มการเล่นนอกบ้านที่สำคัญครับขุมกำลังของพวกเขาถือว่าสมบูรณ์มากๆเลยนะครับยังเชื่อว่าด้วยประสบการณ์ระบบการเล่นและก็ความเก่านะครับวันนี้น่าจะทำให้ลีโอเชียงรายบุกไปเอาชนะพีทีประจวบได้แบบไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่นะครับวันนี้อยู่ลีโอเชียงรายลุ้นมันแน่นอนครับเกมคู่สุดท้ายนะครับที่เราจะไปวิเคราะห์วิจารณ์กันในค่ำคืนนี้นะครับเป็นเกมคู่ระหว่าง บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านพบกับหนองบัวพิชยะนะครับโดยความพร้อมสองทีมไปเริ่มกันที่เดอะแรบบิท บี จี ปทุมยูไนเต็ดพึ่งปลดโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนนะครับออกจากตำแหน่งแล้วเปลี่ยนมาใช้โค้ชง้วนสุรชัยจตุรภัทรพงศ์คุมทีมแทนนะครับเกมนี้ไม่มีปัญหานักเตะติดโทษแบนนะครับแต่ก็ยังคงขาดสอง key man ที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้อย่างฉัตรชัยบุตรพรหมแล้วก็ธีรศิลป์แดงดานะครับโดยการจัดทัพในวันนี้ครับโค้ชง้วนน่าจะขนผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามนะครับสามแนวรับอีริฟานฟานดี้วิกเตอร์คาร์โซแล้วก็อันเดียตูเยสครับยังอยู่กันครบส่วนด้านกลางวชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญแล้วก็สารัตอยู่เย็นน่าจะเป็น key man คอยประสานงานร่วมกับทางชาววัดวีรชาติต่อไปนะครับส่วนแนวรุกวางอิกซานฟานดี้กองหน้าทีมชาติสิงคโปร์จับคู่กับดิโก้ลุยซานโตครับ ข้ามไปที่หนองบัวพิชยะนะครับของโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลเกมนี้ไม่สามารถใช้งานของทัศนพงษ์หมวดดารักษ์นะครับกองกลางที่ติดสัญญายืมตัวมาจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ดขณะที่ขุมกำลังอื่นๆยังอยู่กันครบนะครับแนวรับได้แอตอนตาลาบาซี่ครับแนวรับตัวเก่งกลับมาประสานงาน ร่วมกับอามานีอากีนาโดรวมไปถึงทางยุทธพงศ์ศรีรักคอนอีกครั้งนะครับส่วนแดนกลางนะครับก็มีทางดาฮาดามาบุตนะครับคอยสร้างสรรค์เกมรุกให้กับทางบาลอสเทเรลี่แล้วก็แอเบตันซัวเรสไล่ล่าตาข่ายครับความน่าจะเป็นของเกมนี้ครับต้องบอกว่า บี จี ปทุมยูไนเต็ดฟอร์มการเล่นไม่ดีเลยนะครับ ในช่วง สี่ถึงห้า เกมหลังสุดในเกมลีกพวกเขาไม่ชนะให้กับทีมใดเลยนะครับขณะที่หนองบัวพิชยะครับ ถือว่าฟอร์มการเล่นดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ฟอร์มการเล่นใช้ได้เลยโดยเฉพาะแนวรุกอย่างบาลอสเทเรลี่แล้วก็แฮมิลตันซัวเรสนะครับเชื่อว่าเกมนี้คงบุกไปสู้กับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดได้อย่างสนุกแล้วก็ถึงพริกถึงขิงอย่างแน่นอนนะครับอย่างไรก็ตามยังเชื่อว่า บี จี เกมนี้ได้เล่นในบ้านนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนกุนซือใหม่ด้วยน่าจะทำให้ฟอร์มการเล่นของทีมกลับมาอีกครั้งเป้าหมายเดียวของพวกเขาคือเอาชนะในเกมนัดนี้ให้ได้นะครับไม่งั้นสถานการณ์ของพวกเขาจะแย่ลงไปกว่านี้อีกโดยรวมครับ บี จี ยังดูเหนือกว่าชัดเจนนะครับอยู่ที่พื้นที่สุดท้ายแล้วนะครับหากอิกซานฟานดี้รวมไปถึงดิโก้ลุยซันโตไม่ใช้โอกาสเปลืองจุดเกินไปนะครับยังเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาจะเปิดบ้านเบียดเอาชนะหนองบัวพิชยะแล้วก็เก็บสามแต้มแรกในรอบห้าเกมในเกมลีกได้อย่างแน่นอนนะครับวันนี้จึงชี้เป้าไปที่ บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับหากใครชอบการวิเคราะห์วิจารณ์แบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกันไว้ด้วยนะครับ